ต้องใช้เรือลากออกไปก่อนไงมันจะระเบิดไปเดี๋ยว
อืม
ซึ่งระเบิดที่นี่พนักงานเราก็อันตรายนะตรงนั้นนะ
ไฟแรงครับเพื่อน
อืม
ใช่แล้ว นึกว่าเรือลำใหญ่มาเดียวบางชาตกใจหมดไอ้คือไอ้น้ำไอ้น้ำมันตะโกนน้ำนึกว่าสปาไฟไหม้
อุ้ยนักกระเพือแล้วนั่น
อืม
เอาไม่อยู่นะนั่น
ไม่อยู่ไม่อยู่
มันนักกันนะเอาไม่อยู่
ไม่อยู่เลยเรือดับเพลิงเอาไม่อยู่เลยนั้น
อืม
ลากเรืออย่างเดียวนี่ลากเรือมาตรงนี้ก่อนได้ไง
กินมาเลยข้างในกินมาเลยนะ
ถูกเลยอะ เสี้ยวเสี้ยวพนักงานเราวัน
อุ้ยนอน
ไม่พลาดเสี้ยวพนักงานมันจะเครื่องมันระเบิดด้านบนนี้มันอยู่ไกลๆนะ
นี่อันตรายของเรืออะไรแม่
ใช่